โอ้ยไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะ มันก็ Vios อ่ะ
ก็ผู้ชมไปดูคลิป
พูดอะไรวะ
Vios กันนะครับ
คือ Vios
ในงานมอเตอร์โชว์
ใช่
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีคร
สวัสดีครับคุณผู้ชั
บ
ม พบกับตอยกับเต้อีกครั้งนะครับ กับรายการ Live จาก The Coup Channel วันนี้
เห็นไหมเราทำอะไร
นะคะ ทำอะไร พี่เจเจตลินคาใจ
ไม่ใช่ไม่ใช่ละ
วันนี้เราแบบทุ่มเทมากเพราะว่าเรามาช่วยเขาจัดงานด้วยวันนี้นะคะก็จะเห็นนั่งร้าน
อืม
แล้วก็ตัวรถที่
เรามาก่อนงานนะครับนี่ตอนนี้ท่านผู้ชมเห็นเนี่ยหน้าตาเราอย่างนี้คือตอนนี้มันตีห้าใช่ไหม
นี่อย่าอย่าเพิ่ง spoil นะ อะไร โอ้คือง่วงคือง่วงอ่ะดีๆ
เออ
วันนี้นะคะ เราจะมางานเปิดตัว eco Car รุ่นแรกจาก Toyota ได้คือ
All new Toyota Yaris
That's right ส่วนนั้น That's left ก็หลังจากที่เมื่อกี้เนี่ยก็มีพิธีการเปิดตัวไปแล้วเรียบร้อยนะครับ
ครับ
ก็จริงๆแล้วรูปลักษณ์เนี่ยก็เหมือนกับยาริสของเวอร์ชันจีนหมดเลยเนาะแต่ในประเท่ศไทยเนี่ยจะเน้นการใช้หนวดสีเงินแทนจ้า
ใช อืม ซึ่งนางก็มาพร้อมกับหนวดนะครับ จริงๆนางเป็นผู้หญิงนะ
หนวด
แต่นางเป็นทอมหรือเปล่า
โกนบ้างไหมถามว่าตรงนี้
หนวดนะครับ หนวด สีขาวๆนะครับ
สีเงินสีเงิน
ในเอาสีเงินเงินในรุ่น E แล้วก็รุ่น
รุ่น G คือในเมืองไทยเนี่ยนะ
รุ่น G นะครับ
หนวดสีดำเนี่ยจะอยู่รุ่นล่างคือ J Eco กับรุ่น
อือฮึ
J แต่ว่ารุ่น E กับรุ่น G จะเป็นหนวดสีเงินแทน
และนี่นะครับก็มาพร้อมกับ Projector Lens นะครับ ในรุ่น E แล้วก็รุ่น G นะครับ
คือเป็นครั้งแรกของ Eco Car เมืองไทยนะ
อืม
ที่จะให้โคมไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ ไฟหน้าลูกแก้วแบบอ้อมสุนิสามาเลย
อืมหมุกอะไรเนี่ย
แก้วแต่ว่าไฟตัดหมอกไม่มีมาให้
ไฟตัดหมอกมีสีดำมาให้นะครับ <laughs> ไม่ใช่เขาไม่ให้สักรุ่นเลยนะครับ
เขาเรียกว่าไม่มี มันก็คือเหมือน
จากประตูหน้ามาประตูหลังเป็นไง
มันก็เหมือน Vios ห้าประตูนั่นเองนะคะ
เออ
ถ้าเกิดพูดกันง่ายๆ เว้ากันง่ายๆเลยเนี่ย ล้อเนี่ยก็มีความแตกต่างนะจ๊ะ เพราะว่ารุ่น J Eco เนี่ยมาพร้อมกับล้อเหล็กสีดำ
ล้อเหล็กอืม ถ้าถ้ารุ่นเพิ่มขึ้น
แบบดิบๆแมนๆคุยกัน
รุ่นรองท็อปขึ้นมาหน่อยก็จะ
ก็จะเป็นอะไร
คุณก็จะได้กระทะ ก็คือได้ล้อเป็นล้อล้อแบบธรรมดาแล้วก็ใส่กระทะล้อเข้าไป
เขาเรียกว่าใส่ฝาครอบ
สิบสี่นิ้วเออ ใส่ฝาครอบเข้าไป
มีฝาครอบให้ด้วย ฝาครอบพลาสติก ส่วนรุ่นท็อปรุ่น ทู จี เนี่ยก็จะเป็นล้ออลลอย สิบห้า นิ้ว
อือหือ
นะจ๊ะ
รูปลักษณ์ก็อย่างที่เห็นนะครับ
มีครีบที่ตกนี้ตกน้ำได้ปะ
ไม่ใช่ อันนี้เขาบอกว่ามันจะช่วยในเอ่อพวกหลักกลศาสตร์
นึกว่าหายใจในน้ำได้อะไรอย่างเงี้ย
ช่วยให้ลู่ลมมากขึ้น
รุ่นตัว G เขาก็มีนี่นะกระจก
อะคูสติก
acoustic glass
นะครับ ก็จะมีเป็นกีตาร์เป็นเหมือนเป็นเสียงกีตาร์อะคูสติกมาให้เล่นไหม
ไม่ใช่ เขาเรียกว่ากันเสียงยาก เรามาดูฝากระโปรงท้ายกันดีกว่านะซึ่งรุ่น E กับรุ่น G เนี่ยเป็นกรองไฟฟ้ามาด้วยนะจ๊ะ เขาเปิดมาอู้
ชู โอ้โห เป็นยังไง
กว้างใหญ่ไพศาลเหลือเกิน
ถือว่าเป็นจุดเด่นของ อีโคคาร์รุ่นนี้เลยนะฮะ
ใหญ่มากจริงๆเลยตรงนี้ คือด้วยความที่ อีโคคาร์รุ่นแรกโตโยต้าเนี่ยนะเป็นการตีตั๋วเด็กคือเอายาริสส่งประเทศจีนเนี่ยมาใส่เครื่องพันสองฉะนั้น
อือฮึ
ขนาดตัวถังจะเป็นคล้ายๆกับ B segment นั่นเอง
ใช่แล้ว
พื้นที่ด้านหลังก็จะกว้างขวางมาก อย่างหนึ่งที่ต้องชมโตโยต้าเลยก็คือว่าการเก็บงานเนี่ยก็เก็บได้ดีนะจ๊ะ คือเทียบกับอีโคคาร์ที่ตีตั๋วเด็กมาด้วยกันเนี่ย
อืม
คือการเก็บงานดูดีดูดีอย่างที่ไม่คิดว่าโตโยต้าจะทำได้ดี
ดูดีกว่า อือฮึ
นะ อย่างเช่นตรงนี้เนี่ยก็มีแบบชิ้นพลาสติกมาช่วยปิดให้คือแบบเรียบร้อยอะในขณะที่บางยี่ห้อก็จะแบบปล่อยให้เป็นเนื้อเหล็ก แบบดิบๆ
อืม
ดิบๆ แมนๆคุยกันเราดูภายนอกสีส้มกันไปแล้วใช่ปะเราก็มาดูภายในของสีแดงบ้างดีมะ อาเต้ พาเราเข้าอยู่ในวีออสทำไมเนี่ย
ขอต้อนรับ เอา <laughs> มันก็ใช้อุปกรณ์อะไรต่างๆ ร่วมกัน เขาเรียกว่า
ขอต้อนรับว่าอยู่ในไหน
common part ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเปิดตัว Samsung Galaxy Note สาม นะครับ
นำทีมโดยฝาหลังจ้าตะเข็บหนังแบบปลอมๆ
ตะเข็บหลังเป็นพระเอกของเราเลยนะครับ
ก็คือว่าเป็นพลาสติกแข็งนะคือเคาะให้ดูก่อนนะ
เออ
อันนี้แข็งจริงๆนะจ๊ะ แข็งเจ็บปลายเล็บอะ
นะฮะ
เอาจริง แล้วก็มีการเดินด้ายหนังแบบ Galaxy Note สามเลยนะปลอมมาพอกันเลย
อืม อืม
นะ ดูดีดูดี คืออยากจะบอกว่าตำแหน่งการนั่งตำแหน่งการขับเนี่ย
ไม่ได้แตกต่างกันเลย
เหมือนกันไปหมดเลยนะ มีสิ่งที่แตกต่างคืออะไรรู้ไหม
อะไร
ลายเบาะจ้า
ลายเบาะ
ในขณะที่ Vios จะเน้นสีน้ำเงินใช่ไหม
อือฮึอันนี้จะเน้นเป็นสีแบบ
โดยรุ่นท็อป สีส้ม
สีส้มจี๊ดๆอะไรอย่างงี้
เพื่อความเป็นแบบ That's right อะเอ
เอ่อรวมทั้งไมค์ไมค์ความเร็วก็จะเน้นเป็นสีส้มเหมือนกัน
อ ทำไมไมโครโฟน
ไม่ไมค์ความเร็วสิไมค์ความเร็ว
เอาไมค์ความเร็ว
เราต้องชื่นชมอะไรเขาอย่างหนึ่งเรารู้สึกว่า
ชื่นชมว่า
พวงมาลัยเนี่ยมันมีไอ้ตรงเนี้ยกริปตรงนี้มาแล้วมันจับกระชับมือ
อ๋อก็เป็นแบบแนวสปอร์ตอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
จับกระชับมือขึ้น ใช
แล้วก็ใน่รุ่น G เนี่ยก็จะแถมนี่เลยจ้าแอร์อัตโนมัติ ซึ่งก็อาจจะต้องใช้เวลาเรียนรู้ในการใช้งานมากนิดนึง เพราะว่านางมีปุ่มหมุนอยู่อันเดียว แล้วก็ต้องเลือกไปว่าจะเปลี่ยนอะไรอ๋ย่างนี้
อ อ อืม แต่เขาเรียกว่าประหยัดประหยัดพื้นที่หรือเปล่า
เฮ้ยวีออสเลิศมากเลย เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่วีออสพูดผิด
เลิศยังไงวะ ยาริส
เข็มขัดที่นั่งตรงกลางอ่ะคือเป็นแบบสามจุดอ่ะเฮ้ย
เข็มขัด เฮ้ยดีมาก
นี่คือสิ่งที่อีโคคาร์หรือแม้แต่
อะไรวะเนี่ย
B segment ในเมืองไทยไม่เคยได้ให้เรา มีเฉพาะแจ๊สตัวญี่ปุ่นที่ให้เรา
อ๋อ
แต่นี่คืออีโคคาร์รุ่นแรกที่มีเข็มขัดตรงกลางแบบสามจุดนะจ๊ะ
แล้วมันรัดอย่างนี้เหรอ
ใช่ รัดคอไง อย่างนี้นะก็แบบโอ้เออ
จริงป่ะ เออเออดีเนาะ
อะไรเงี้ยไม่ได้
จริงๆแล้ว ถือว่าโอเคเลยนะ
ถือว่าโอเคโอเค
เออ มันมันมีมากกว่า Vios หรือเปล่าตรงเนี้ย เรารู้สึกว่ามันเหมือนมันมีมากกว่าหน่อยไหม
คือเอางี้นะ นั่งในยาริสเนี่ยไม่รู้สึกว่ามันเป็นรถไถตัด
อ่าใช่แล้วก็ดูสิก็ดูรูปลักษณ์ภายนอกสิมันตัดไหมล่ะ
คือจะรู้สึกว่ามันเหมือนกับ เออ คือรู้สึกว่าเบาะนั่งด้านหลังเนี่ย ถ้าให้เทียบไปกับอีโคคาร์ในตลาด
อือฮึ
ยาริสเนี่ยนั่งสบาย
สบายที่สุดเลยก็ว่าได้ปะ
ก็เกือบที่สุดนะ
ถ้าเป็นแบบแฮชแบ็ก
ใช่ใช่ใช่คืออยากจะบอกว่าพนักพิงด้านหลังอ่ะ
อืม อืม
เขาบุมาแบบมันไม่แบนมันไม่รู้สึกว่าแบนอ่ะ
นุ่มดี อืม
คือบางคันจะรู้สึกว่าบางมากและแบนมาก
เหมือนเส้นเหมือนไม้กระดานตีหลังเราใช่ไหม
เออแต่อันนี้คือแบบว่าเออมี support ส่วนขาเนี่ย
อือฮึ
ตรงนี้เนี่ยอาจจะ support ก้นได้แบบกับต้นขาเนี่ยไม่ค่อยได้เต็มที่ เออ เบาะนั่งด้านหลังเนี่ยเขาก็เป็นแบบพับแบบหกสิบสี่สิบด้วยนะ
เออ
เปลี่ยนเรื่องเลยดีกว่า
อืมแต่ว่าตัวตัว J ไม่ให้มานะครับ
ตัว J ตัว J นี่คือแบบว่าเขากินเจใช่ป่ะ
You should be kissed and often, and by someone who knows how.
จริงๆควรจะเป็นประเด็นที่เลิกพูดกันได้แล้วนะ ทุกคนควรจะก้าวข้ามผ่านประเด็นว่ารถอีโคคาร์ควรจะมีปัดน้ำฝนหลังไหม เพราะว่า
อ่าฮะ
ทุกวันนี้เขาก็มีให้ทุกรุ่นแล้ว
ใช่แล้ว
หยุดกัด
หยุดเลยแหละ
นะเขาได้แล้วใช่ ตรงนี้
เครื่องยนต์นี้นะครับมาพร้อมกับรหัส สาม เอ็น อาร์ เอฟ อี ซึ่งเป็นเครื่องยนต์ใหม่เลย หนึ่งพันสองร้อย
จริงเหรอ
ซีซี นะครับมาพร้อมกับ
เอาจริงๆแล้วเครื่องยนต์ที่ออกจากโรงงานก็ใหม่ทุกรุ่นไม่ใช่เหรอ
หมายถึงว่าเขาพัฒนาใหม่ปะ
อ๋ออ๋ออ๋อโอเคโอเคโอเค
มาพัฒนาใหม่ทั้งอันเลยไม่เหมือนไม่เหมือน
อ่าโอเค
Vios ไงที่ใช้มาแล้วสิบปีนะครับ
แอบจะแอบไปกัดพี่น้องเขาอีกอ่ะต่อเร็ว
เออก็มาพร้อมกับแรงม้าสูงสุด แปดสิบหก แรงม้า
อ่า
ไม่ใช่ของ Toyota แปดสิบหก นะแต่เป็น แปดสิบหก แรงม้า
เออเขาอาจจะมีการจูนให้มีตัวเลขที่
มา
relate กันนะ
เออมันเขาจะได้จำได้ว่าเป็น
เออตรงนี้อ่ะ เป็นโตโยต้าอ่ะแรงบิดแรงบิดเท่าไหร่
Toyota นะครับแรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยแปด แรงเอ้ยนิวตันเมตรนะครับ
นิวตันเมตรเนาะจับคู่กับเกียร์ Super ซี วี ที ไอ อย่างเดียว
ใช่แล้วอืม
ขับสนุกเหมือนกันนะ อันนี้ไม่รู้ อันนี้เห็นพี่อ้ำเขาพูดไว้เออ
เออไม่รู้ใช่ไหมอ๋อ
แต่ว่าอีกนิดนึงตากล้องมาดูตรงนี้นะดิฉันก็ไม่ทราบว่าโตโยต้าเนี่ยจะเป็นที่ไปปลูกข้าวหรือเปล่านะฮะ
เขาต้องการที่จะ present ว่าแบตเตอรี่ที่เขาให้มายี่ห้ออะไรนะครับ
ว้าย แต่ น่าเกลียด คืออยากจะบอกว่าตากล้องบอกว่าเป็นที่ไว้ให้เลี้ยงงู งูเหลือมเลยล่ะ ฉันว่า
เอ้ยบางทีมันเอาไว้วางของได้ปะ
ก็เวลาอะไรของที่ข้างหลังแบบใหญ่ไม่พอ
ไม่พออย่าไว้ข้างในอ๋อถือว่าเป็นรถอเนกประสงค์อย่างแท้จริงนะครับอันนี้
วางตรงนี้ จะบ้าเหรอไม่ใช่เผอิญว่าห้องเครื่องอ่ะมันก็เป็นห้องเครื่องเดียวกับใกล้ๆกับ Vios อย่างนี้
Vios อะไรอย่างนี้
จริงๆก็วางเครื่องพันห้าพร้อมเกียร์ออโต้สี่ speed เมื่อสิบปีที่แล้วก็ได้แหละ
อืม
อืม โอเค เอาเร็วนะพูดราคาถึงราคาเร็วเต้
เอ้ยก็มาพูดกันสิกระโดดไปไหน
สำหรับ All New Toyota Yaris ใหม่นะฮะ
โอ้ยจะใกล้ไปไหนพอละพอละ
ที่เป็น Eco Car รุ่นแรกจาก Toyota ก็เปิดตัวด้วยราคา
เริ่มต้นที่รุ่น J Eco นะครับ
ด้วยราคา สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทถึงแม้ว่าจะดูราคาสูงไปหน่อยแต่ว่าคุณก็ได้
อืม ได้อะไร
กระจกมือหมุน ได้วิทยุที่ไม่มี
ได้ ช่องเออช่องวิทยุฟรีรุ่นต่อไปก็เป็นรุ่น J รุ่น E แล้วก็รุ่น G นะครับตัวท็อปอ่ะรุ่น J ก่อน
รุ่น J ก็คือว่ามันเริ่มต้นที่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทใช่ไหมแล้วมันก็เพิ่มขึ้นรุ่นละ
อืม
ห้าหมื่น ห้าหมื่น ห้าหมื่น
อืมไปถึงรุ่น
ก็
G ตัวท็อปอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน
ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทนะจบที่เกือบเกือบหกแสนบาทมีทอนนะฮะเพราะจากที่เราดูวันนี้เนี่ยก็ถือว่า
บาท อือฮึ
มันเป็นรถอีโคคาร์ที่ให้อะไรมาเยอะแล้วก็หมายถึงว่ารุ่นท็อปนะ
ไม่ให้อะไรมาเยอะ
ไม่ให้อะไรมาก็เยอะแต่ว่าไอ้ที่ให้มาก็เยอะกว่าชาวบ้านเหมือนกัน
เออแล้วก็ เออใช่
ก็สำหรับวันนี้รายการ live จาก The Coup Channel ที่พามางานเปิดตัว Toyota All New Yaris
ใช่ That's right
That's right นะครับก็วันนี้ก็ได้จบลงไปแล้วเราก็พามาดูแล้วล่ะ
กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ไปด้วยนะครับ
สำหรับวันนี้ตอยกับเต้ต้องขอลากันไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กับสวยๆงามๆลาไปกับวิวการเก็บงานในวันนี้
Oh my God.
นี่แต่ส่วนตัวชอบอะไรรู้ไหม
ชอบอะไร
ส่วนตัวชอบรุ่น J Eco
เพราะ
เพราะเหมือนแปดหกรุ่นล่างสุดดี
เออมันดูดิบๆดีนะ
ที่ว่าไปแต่งต่อได้
ล้อล้อก็เป็นล้อแบบไม่มีไม่มีกระทะล้ออะล้อดำๆอะ
นี่ เดชะบุญนะเขาไม่ให้แบบว่ากันชนหน้ากันชนหลังเป็นสีดำด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เออ